สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่ายโกโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ เผยเคล็ดลับการทำบุญกรวดน้ำ บุญจะถึงผู้รับหรือไม่ จุดสำคัญอยู่ที่การอุทิศโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านผู้ฟังครับ การกรวดน้ำอุทิศบุญให้ถึงกับผู้ที่รับ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เผยเคล็ดลับการทำบุญกรวดน้ำ บุญจะถึงผู้รับหรือไม่ จุดสำคัญอยู่ที่การอุทิศ เมื่อลูกศิษย์ได้สอบถามหลวงตามหาบัวว่า ในเวลาที่เราได้ทำบุญไปให้ผู้ที่เป็นญาติ หรือว่าพ่อแม่ของเรานี้ เราจำเป็นจะต้องระลึกกรวดน้ำอุทิศไปให้หรือไม่ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เมตตาบอกไว้ว่า ความอุทิศนี้เป็นของสำคัญนะ อุทิศด้วยการกรวดน้ำก็ได้ ไม่กรวดน้ำก็ได้ สำคัญที่อุทิศทางใจ อุทิศะแปลว่าเจาะจง มุ่งต่อคนคนใดเป็นความเจาะจง เป็นความมุ่งต่อผู้นั้นผู้นี้ นั่นเรียกว่าเป็นการอุทิศแล้ว น้ำนี้เป็นสักขีพยานภายนอกต่างหาก หลักอันใหญ่โตจริงๆก็คือใจ ถ้ายังไม่แน่ใจ ก็เอาน้ำเป็นสักขีพยานอีกทีหนึ่ง ความหมายว่าอย่างนั้น ไม่ใช่น้ำนี้สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ น้ำใจต่างหาก นี่หลักธรรมแท้เป็นอย่างนี้ ธรรมก็มีอยู่หลายประการ ประเภทนี้ คนนี้ควรจะอยู่ในชั้นนี้ ไม่สามารถที่จะรับ ขั้นนั้น ก็ให้อาศัยนี้ไปก่อน เช่น ได้กรวดน้ำนี้เป็นที่สนิทใจของคนนี้ ที่อยู่ในภูมินี้ก็ทำอย่างนั้นท่านไม่ว่า เอานี้เป็นเครื่องพยุง เอานี้เป็นหลักฐานพยาน ให้เป็นที่มั่นใจลงไปก็ได้ แต่หลักจริงๆแล้วอุทิศะหมายถึงน้ำใจ อุทิศทางน้ำใจเป็นสำคัญ แต่ถ้าไม่อุทิศตามหลักธรรมนั้นก็บอกว่าไม่ได้รับ ยกตัวอย่างเช่นพวกเปตชน ญาติวงทำบุญอยู่ธรรมดาธรรมดาพวกนี้ไม่ได้รับ แต่พออุทิศปั๊บก็ได้รับและมาต่อว่าเลย ทำไมเราตายไปตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งเอามาให้ ผู้นี้ก็ระลึกได้ทันทีว่า แต่ก่อนเราไม่ได้อุทิศ บุญก็เลยไม่ออก เลยเป็นของคนนี้เอง เหมือนว่าคนนี้มีเงินเต็มกระเป๋าก็เต็มอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ใช้จ่ายให้ใคร คนนั้นก็ไม่ได้รับ พอจ่ายปุ๊บคนนั้นก็ได้รับ นี่อุทิศปั๊บก็ถึงเลย ความหมายว่าอย่างนั้น อุทิศหมายถึงว่าจ่ายออกไป หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน จากหนังสือคำถามคำตอบปัญหาธรรม ต่อมาเรามาฟังในเรื่องของการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลโดยหลวงปู่แหวน การแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลโดยหลวงปู่แหวนนั้นท่านว่า บรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้น เมื่อไม่มีทุกข์มาถึงตัว มันจะไม่เห็นคุณของพระศาสนา มัวเมาประมาท ปล่อยกายปล่อยใจให้ประพฤติทุจริต ผิดศีลธรรมอยู่เป็นประจำนิสัย เห็นผิดเป็นถูก เห็นกงจักเป็นดอกบัว ต่อเมื่อได้รับทุกข์เข้าที่พึ่งอื่นไม่มี นั่นแหละ จึงได้คิดถึงพระคิดถึงศาสนา แต่เป็นเวลาที่สายไปเสียแล้ว เรื่องความดีนั้นเราต้องทำอยู่เสมอ ให้เป็นที่อยู่ของจิต เป็นอารมณ์ของจิต ให้เป็นมรรค คือทางดำเนินไปของจิต มันจึงจะเห็นผลของความดี ไม่ใช่เวลาใกล้จะตายนิมนต์พระไปให้ศีล แล้วก็รับศีล ให้ไปบอกพุทโธ หรือตายไปแล้วญาติจึงเคาะโลงบอกให้รับศีล เช่นนี้ เป็นการกระทำที่ผิดหมด เหตุเพราะว่า คนเจ็บนั้นจิตมัวติดอยู่กับเวทนา ฉะไหนจะมาสนใจใยดีกับศีลได้ เว้นไว้แต่ผู้ที่รักษาศีลมาเป็นปกติเท่านั้น จึงจะสามารถระลึกถึงศีลของตัวได้ เพราะตนเองเคยทำมาจนเป็นอารมณ์ของจิตแล้วเท่านั้น แต่ส่วนมากพอใกล้จะตายแล้ว จึงมีผู้เตือนให้รับศีล ยิ่งคนตายแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึง เพราะคนตายนั้นร่างกายกับจิตใจ ไม่รับรู้ใดๆแล้ว แต่ที่ทำมาก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่ ดังตัวอย่างเช่น พระเทวทัตทำกรรมมาจนสุดท้ายถูกแผ่นดินสูบ เมื่อร่างลงไปถึงคาง จึงระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าได้ แล้วก็ขอถวายคางเป็นพุทธบูชา พระเทวทัตยังมีสติระลึกได้ จึงพอมีผลดีอยู่บ้างในอนาคต การที่พระแผ่เมตตาให้ เขาจะได้รับหรือเปล่าก็ไม่รู้ สู้เราทำเอาเองไม่ได้ เราทำให้ตัวเราเอง จะได้มากน้อยเท่าไหร่ ก็มีความปิติเอิบอิ่มใจมากเท่านั้น ท่านผู้ฟังครับ พระธรรมเทศนาหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โครงการหนังสือบูรพาจารย์เล่มที่สาม ได้กล่าวถึงการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ว่า ไม่ต้องรอให้ตัวเองตาย ให้เรานั้น ทำบุญให้ตัวเองเอาไว้เมื่อตายไปแล้ว เราจะได้รับผลของมัน ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของ บุญที่เราทำมันมี ผีฉลาดเขารู้ว่าบุญเรามี อุทิศส่วน บุญ ส่วนกุศลตรงให้เขาได้รับเลย โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง ผีมาขอส่วนบุญเพราะมีบุญ ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีมาขอส่วนบุญ กับหลวงพ่อ เพราะเหตุใดดังรายละเอียดในเหตุการณ์ครั้งนั้น ดังนี้ หลวงพ่อว่า อาตมาเข้าไปพักรักษาตัวในตึกแห่งหนึ่ง ในโรงพยาบาล พอนอนพักกลางวันพอเคลิ้มหลับ ก็เหมือนมีคนมานอนด้วย มีความสัมผัสว่าเป็นเนื้อคน ปรากฏว่าเป็นผู้ชาย ต่อมาวันรุ่งขึ้นก็มานั่งคุยด้วย ก็เลยถามว่า เมื่อวานนี้มาใช่ไหม เขาก็ตอบว่าใช่ครับ ถามว่าทำไมมาทำแบบนี้ ถ้าคนอื่นเขาอยู่ไม่ได้นะนี่ ฉันไม่เป็นไร เขาบอกว่าผมตายที่เตียงนี้ครับ ก็ถามว่าทำไม มายุ่งที่นี่ ฉันจะนอน เขาก็บอกว่าเขามาเพื่อให้ทราบ และก็มีความประสงค์อยากจะขอความช่วยเหลือ ก็เลยบอกว่า ทีหลังจะขอความช่วยเหลือใคร ก็บอกเขาตรงๆ ประการแรก ก่อนที่จะเข้ามาทำให้เขาไม่ กลัวก่อน อย่างฉันนี่ทำอย่างไร ฉันก็ไม่กลัวแน่ มีทางเดียวฉันกลัว ฉันก็กลัวตัวเอง เขาถามว่ากลัวแบบไหนก็ตอบว่า กลัวว่าฉันโมโหจะจับสองขาแกฟาดนะสิ บอกว่าอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งครับ แล้วก็นั่งยองๆลงไป เลยบอกเอาไปเอาไป อยากได้ก็ให้โมทนา เขาก็โมทนา แล้วก็หายไป การที่เขาเข้าไปอย่างนั้น คนที่อยู่ในนั้นต้องมีบุญ ทีนี้เขาจะบอกก็ไม่ได้ยิน มาพูดด้วยก็ไม่ได้ยิน มาให้เห็นก็ไม่เห็น ก็เลยทำให้รู้ ถ้าเราเห็นอย่างนี้ ไม่ต้องรอ ทำบุญทำกุศลแล้วค่อยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เพราะบุญที่เราทำมันมีอยู่แล้ว ผีนี่ เขามีความฉลาด เขารู้ว่าบุญของเรามี ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ตรงให้กับเขาเลย ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง ท่านได้ บอกเกี่ยวกับ ถ้าผีมาหาแปลว่าเขามาขอส่วนบุญ ให้ผีตนนั้น โมทนาเขาก็จะได้บุญทันที เรื่องของผีที่มาขอส่วนบุญนั้น มีหลายเหตุการณ์ครับที่ บูรพาคณาจารย์หรือ หลวงปู่หลวงตาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านได้พบเจอมา ในเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ เรื่องเล่าโดยหลวงปู่แหวนเรื่องผีเปรตสมัยใหม่ มาขอส่วนบุญ ประสบการณ์ส่วนหนึ่งของหลวงปู่แหวน ขณะที่อยู่ถ้ำเชียงดาว มีดังนี้ ในระหว่างพรรษาพรรษา หนึ่ง วันหนึ่งประมาณห้าโมงเย็น หลวงปู่แหวนกำลังเดินจงกรมอยู่ ก็มีเสียงดังโครมคราม เหมือนกิ่งไม้ใหญ่หักลงมา จึงเหลียวไปดู กลายเป็นสัตว์ร่างใหญ่ร่างหนึ่ง เอาเท้าเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ห้อยหัวลงมา มีผมยาวรุงรังเสียงร้องโหยหวนมาก หลวงปู่บอกว่าท่านไม่ได้นึกกลัว และไม่ได้ให้ความสนใจ ยังคงเดินจงกรมต่อไป เมื่อเห็นร่างนั้น เห็นว่า หลวงปู่ไม่สนใจก็หนีหายไป สองสามวันต่อมาก็มาปรากฏอีกครั้ง แต่หลวงปู่ ก็เดินจงกรมโดยไม่สนใจ หลังจากนั้นจึงมาปรากฏตัวให้เห็นทุกเย็น แต่ไม่ได้เข้ามาใกล้หลวงปู่ คงแสดงอาการเหมือนเดิมทุกครั้ง วันหนึ่ง หลวงปู่แหวนท่านได้กำหนดจิตถามไปว่า ที่มานั้นเขาต้องการอะไร ทีแรก เขาทำเฉยเหมือนไม่เข้าใจ หลวงปู่จึงกำหนดจิตถามอีกเขาจึงบอกว่า ต้องการมาขอส่วนบุญ หลวงปู่จึงกำหนดจิตถามต่อไปว่าเขาเคยทำกรรมอะไรมา จึงต้องมาทุกข์ทรมานอยู่ในสภาพเช่นนี้ ร่างนั้นได้เล่าถึงบุพกรรมของเขาว่า เขาเคยเป็นคนที่อยู่ เชียงดาวนี้ มีอาชีพลักขโมยและก็ปล้นเขากิน ก่อนไปปล้นเขาจะเอาดอกไม้ธูปเทียน ไปขอพรและก็ขอความคุ้มครอง กับพระพุทธรูปองค์หนึ่งในถ้ำ เขาทำอย่างนี้ทุกครั้ง และก็แคล้วคลาดตลอดมา อยู่มาวันหนึ่ง เขาไปขอพรพระพุทธรูปแล้วออกไปปล้นเช่นเคย บังเอิญเจ้าของบ้านรู้ตัวก่อน จึงเตรียมต่อสู้ เขาถูกเจ้าของบ้านฟันบาดเจ็บสาหัส จึงหนีตายเอาตัวรอดมาได้ โดยความโมโหว่าพระไม่คุ้มครอง เขาจึงกลับไปที่ถ้ำ แล้วก็เอาขวานทุบเศียรพระพุทธรูป จนคอหัก ขณะเดียวกันก็ ยังคุ้มแขนอยู่ ตั้งใจว่า บาดแผลหายแล้วจะกลับไปแก้แค้นเจ้าของบ้านให้ได้ เผอิญบาดแผลที่ถูกฟันนั้นสาหัสมาก เขาจึงต้องตายในเวลาต่อมา วิญญาณของเขาจึงต้องมาเป็นเปรตทุกข์ทรมานอยู่ที่ถ้ำเชียงดาวแห่งนี้ จึงได้พยายามมาขอส่วนบุญเพื่อให้พระท่านช่วยแผ่ให้ จะได้คลายความทุกข์ทรมานลงไปได้บ้าง หลวงปู่แหวนท่านเล่าว่า บุพกรรมของเปรตตนนั้นหนักมากเหลือเกิน ท่านได้รวบรวมจิตอุทิศบุญกุศลไปให้ ตั้งแต่นั้นมา ร่างนั้นก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีก แต่จะได้รับบุญกุศลเพียงใดขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง หลวงปู่บอกว่า เปรตตนนั้นเป็นเปรตสมัยใหม่ เพราะใช้คำแทนตัวเองว่าผม แต่เปรตตนอื่นๆที่หลวงปู่เคยพบมา จะใช้คำแทนตนว่าเราหรือข้าพเจ้า ซึ่งนับว่าเปรตตนนี้เป็นเปรตสมัยใหม่ ธรรมะที่สืบเนื่องมาจากเปรตตนนั้น หลวงปู่แหวนท่านพูดถึงธรรมะหลังจากเล่าเรื่องเปรตตนนั้นดังต่อไปนี้ท่านว่า บรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้น เมื่อไม่มีทุกข์มาถึงตัว มันจะไม่เห็นคุณของพระศาสนา มัวประมาท มัวเมา ปล่อยกายปล่อยใจให้ประพฤติทุจริต ผิดศีลผิดธรรมอยู่เป็นประจำนิสัย เห็นผิดเป็นถูก เห็นกงจักเป็นดอกบัว ต่อเมื่อได้รับทุกข์แล้ว ที่พึ่งอื่นไม่มีนั่นแหละ จึงได้คิดถึงพระ คิดถึงศาสนา แต่ก็เป็นเวลาที่สายไปแล้ว เรื่องความดีนั้นเราต้องทำอยู่เสมอ ให้เป็นที่อยู่ของจิต เป็นอารมณ์ของจิต ให้เป็นมรรคคือทางดำเนินไปของจิต จึงจะเห็นผลของความดี ไม่ใช่ใกล้จะตายถึงนิมนต์พระไปให้ศีล ให้ไปบอกพุทโธ หรือตายไปแล้ว ญาติจึงเคาะโลงบอกให้รับศีล เช่นนี้เป็นการกระทำที่ผิดหมด เหตุเพราะว่าคนเจ็บนั้นจิตมัวติดอยู่กับเวทนา ฉะไหนจะมาสนใจใยดีกับศีลได้ เว้นแต่ผู้ที่รักษาศีลมาเป็นปกติเท่านั้น จึงจะสามารถระลึกถึงศีลของตนได้ เพราะตนเองเคยทำมาจนเป็นอารมณ์ของจิตแล้วเท่านั้น แต่ส่วนมากพอใกล้จะตาย จึงมีผู้เตือนให้รักษาศีล ยิ่งคนตายแล้ว ยิ่งไม่ต้องไปพูดถึง เพราะคนตายนั้น ร่างกายกับจิตไม่รับรู้ใดๆแล้ว แต่ที่ทำมาก็ยังถือว่าเป็นของดี ท่านผู้ฟังครับ การอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการสิ่งที่เรียกว่าทุกคน ยังทำ ผู้ที่มีชีวิตก็ยังทำ บางคนทำแล้วก็หวังว่าผู้ที่ตายไปแล้วจะได้บุญได้กุศล ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญแต่ละครั้งจะได้บุญได้กุศลมากน้อยเพียงใด ก็ไม่เป็นไร หลวงปู่ท่านว่า ให้เก็บเล็กผสมน้อย เก็บเรื่อยๆ เก็บเรื่อยๆ เก็บให้มันเต็ม สักวันใดวันหนึ่งมันก็จะเต็ม น้ำย่อมเต็มตุ่ม สำหรับวันนี้ ขอบคุณ และสวัสดีครับ